ลุงเฮิมไปหาหมออยู่โรงเรียนแล้วก็พาไปกินข้าวปุ้น แล้วก็เลาเว้าว่าสิพาไปซื้อเกิบแล้วก็แล้ว แม่ชะม้อย
บานนี้เนาะกนุกขมุมพี่น้อง <laughs> ปอโถ เอ้าเริ่มมือเจ้าสิใหญ่เลยได้นี่
แล้วมือจะเป็นสิใหญ่
เจ้าสิไปเอาน้อยโธ่หรือว่าเจ้ายังบ่อยากเฒ่าบ่ <laughs> อ้าวบาดนี้เนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยมา บ่ได้เข้ามาหึงในรถจำทางบ่ได้ เพราะว่า เข้ามาแต่ก่อนนี่ก็สิมีอันกก มังยุมพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างทางเนาะ มาบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้ ปางง้างอยู่บัดนี้เนาะ โอ้ยสงสัยล้มเมื่อคืนนี้บ่เสียงเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็อุ้มลูกน้อย หาหมักยุมบ่จักดอกอันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปทักทายสบายดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สำหรับทางบ่เสียงก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ เข้ามาหาทางอีหล่าน้องสายบุญก่อนมื้อนี้พี่น้องเนาะ ตั้งแต่ผู้ใดพี่น้องเอ้ยมาแต่เหนือเนาะว่าสิเข้ามาหาเพิ่น มื้อนั่นมื้อนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอ้ามื้อนี้ จังใดก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางอีหล่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ช่วงนี้ก็บ่าย 2 โมงเลย หนึ่งมากับ เพิ่นช่วงเขาห้ามเขาเฮียนหั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักสิพบสิเจอทนนี่บ่เนาะ พอดีว่าเสียงก็มีของ มาเซอร์ไพรส์ทางอีหลาน้องสะบุญมื้อนี้พี่น้องเนาะสิเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งไปครับไปชมนำกันอยู่ในคลิปพุ่นแหละพี่น้องเนาะไปพี่น้องเนาะอ้าวโธ่ เป็นนี่ไดอันนี้เนาะ
ลมพัด
อันนี้แหละเพิ่นว่าเนาะตามกาลเวลาดิเนาะอันนี้
มันหักบ่ลงนี่นะ
สีลึงสียื้อไว้กะบ่อยู่คือเก่าเนาะกันฮอดเวลาพี่น้องเอ้ย อ้าวสบายดีเด้อเนาะเอ้ย
นี่เด้อ
ใช้เฮามาแต่เก่าคือบ่เห็นอันอยู่ไสเอ้ยเจ้าน่ะ
เฮานะเฮาเที่ยวไปเที่ยวมา
อยู่ไสตะกี้น่ะ
เฮาอยู่บ้านมันชิม
อยู่บ้านพ้นซิมนี่บ่
โดย
อ๋อแต่ว่าอันเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่เนาะ
โดย
เอ
ลูกเอาน่ะลูกเมื่อเขาโรงเรียนก็ได้เมื่อ
อเด้อเนาะ อ๋อ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกอยู่บ้านสินอนพี่บัดป้าลูก ลูกเขา
แบบว่ามัน บ่มีคนเบิ่งสิบ่
แม่นมีไผนึ่งข้าวให้เขา
โอ้
เขามาโรงเรียนมันค่ำเลย
โดย
เมื่อหาลูกทางพี่ ป้านึ่งข้าวทางครัว มีแต่มาส่งข้าวยามเช้า
เออ สองฝั่งสองฝ่ายนะอันนี้เนาะ
โดย
โอ
ก็มานอนอยู่ใน้ช้างคนนี้แหละ
เนาะพี่น้องเอ้ย เอาซะเนาะ
หมากตูบน้อยตัวนี้ก็นอนอยู่นี่ ลมพัดหักก็ลง
เนาะ
แม่น
อันผู้หญิงบ่นี่นะ
โดย
จักปีจักเดือนเนาะนี่
9 เดือนเต็ม
9 เดือนแล้วเนาะโอ้ได้เก้าบ่ล่ะ
โดย
เฮ้ เนาะเอาพี่น้องเอ้ยอันนี้น่าจะล่มเมื่อคืนนี้อันนี้เนาะ
9 เดือนแล้ว บ่หาก็ล้ม
แม่นบ่ ฮะ
หาก็ล้มบางยานี่
หากระล่มบางยานี่
แม่น
ป้าโธ่
ตอนลมมามันแห้ง
โอ้ยเนาะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกกกนึงเลยนี่เนาะทางน้องเตี้ยมาปีนนี่พี่น้องเอ้ย
ได้เพิ่นมาปีนเอาใบหมักยมไปถมเตาเมื่อกี้นี่
โอ้เนาะ หางหมากบ่มีเนาะ
แม่น
หากมันหลอกพี่น้องเอ้ย โอ้
มันหลายปีเลยเด้
หลายผ้าหลายปีเนาะ
มัน30ปลายปีแล้วบ่
30 ปลายปีป้าโธ่ ผมยุ่มอันนี้ได้
แม่น
โอ้ย
ก่อนเฮาเอาผัวอีก มาอยู่นำผัวก็2-3 ปี
โอ้ย
กลัวแล้วเบิ่งลูกเฮาจนใหญ่10ปลายปีแล้วลูกเฮา
กลัว 30 ปลายปีอีก
แม่น
กงยุ่มอันนี้ได้
โดย
แต่ว่ามันเป็นกงยุ่มแบบธรรมชาติอันนี้เนาะเห็นบ่
โดย เป็นธรรมชาติ
เนาะพี่น้องเอ้ยปลางางอยู่บัดนี้มาเข้ามาบัดนี้กงยุ่ม อยู่บ่เนาะเนาะทางน้องเตี้ยเพิ่น
อยู่
น้องสายบุญ
โดยเพิ่นเตรียมไว้แต่เช้าพุ่นว่าสิไปเที่ยวสามแอนเพิ่นว่า
โอ้อยู่บ่
อยู่ นุ่งเครื่องนุ่งของไว้แต่เช้าพู้น
โดยเอาซะเนาะนึกว่าเพิ่นไปห้ำไปเฮียนไปอีดอกซะพี่น้องเอ้ยบ่เสียเที่ยว
เพิ่นบ่ได้ไปมื้อนี้นะเขาพัก
เนาะ วันหยุดวันพักมันนี่เนาะ
โดย
เอาซะเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปหาเพิ่นก่อนซะเอ้ยเด้อ
โดย
อ้าชูเนาะพี่น้องเอ้ย
บาย เก็บ
เนาะกำลังตะหักตะแพงซ้ำผู้
โดย
ใช้เกิบไปใช้กิ่งนึงนะ
เด็กลอง
ฮะ โอ้พี่
ลงเฮีย
รออยู่พี่เนาะ
เอ้ยลงเฮีย
ใครยีหลอกลมแล้วก็แดดอ่อนๆเนาะมันบ่แดดแบบว่าถึงอันนี้ปานใด
โดย บ้านนี้ยังลมกว่านี้
ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ยพูดละ คนกลุ่มๆอยู่เตาถ่านเนาะ <laughs> อยู่กกย่างพู้นพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยป้าเนาะ คนฟืนคนไฟ ลุกกุกคั่วอยู่เนาะอันนี้ก็เป็น ไม้ ป้าโธ่ ทางนี้ก็พวกพี่น้อยยาได้เนาะห่างกะกุดซ้ำ พี่น้อย ทักทายกันบ่ได้ปานใดเด้แบบนี้เนาะ รู้บ่ได้เข้ามานานเลยพี่น้อยเป็นแนวใดเด้เนาะ พักหญ้าพอได้ขั้นสมแล้วบ่ มาหาขอพักเมื่อกินกับลาบ แจ่วป่นก่อนมื้อนี้เนาะ หัวมานแท้นี่เนาะ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย เอาบาทนี้เนาะ เป็นไดบาทนี้มาคือเงียบคือเงาแท้นี่ เป็นนี่ใดเด้บาทนี้เนาะทางอีหล่าพี่น้องเอ้ยน้องสายบุญ ฮะเป็นนี่ไดคือเงียบเงาแท้นี่
ฮะ
บ่สบายบ่
เป็นไข้
เป็นไข้ห้วยไข้หวัดใหญ่บ่จักนี่ บ่จะเป็นไข้แต่หึงนะบ่
เมื่อวานนี้ติดมือ
เบิ่ง ติดคนสัตว์พี่น้องเอ้ย ไข้แล้วเนาะช่วงนี้ก็ เริ่มหนาวมาแล้วพี่น้อง2-3มื้อนี่เนาะ เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่นล่ะ
สบายดี
บ่ได้พบเจอกันนานเลยเนาะเป็นนี่ใดเนาะ ไข้ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ยไข้ได้จักมื้อแล้วล่ะ
มื้อหนึ่ง
มื้อหนึงแล้ว โอ้เนาะกินนะบ่ยานะ
บ่มียากิน
มียากิน อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยกินบ่ยาบ่ใช่มีอยู่
กิน
อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฉันเดี๋ยวจังเอาให้มียาอยู่ในรถ เนาะมีหยังกล่องหยังอันนี้นะ
กล่องของเล่น
บ่ได้แม่นของแท้บ่ บ่แม่นของเล่นเนาะไม่ใช่ของแท้เอาบ่แม่น <laughs> บ่แม่นของแท้ของเล่น มันคือหยังอันนี้นะ ปิงปองบ่ โอ้ยเนาะพี่น้องเห็นได้ฉบับนี้นานๆทีมาหา ว่าสิให้พาบ่เชียง แวะชม ตลาดผักอยู่ได้อีบ่นี่
ได้
ได้อีเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพาบ่เชียงแวะชม
เมื่อวานนี้ลุงเฮิมมาแล้วว่าสิพาไปซื้อเกิบ
ฮะ
เตรียมเครื่องถ่าเรามีชะม้อยเลยแต่เช้า
เอาใหม่อยู่ล่ะว่าจะว่านี่ได้นะ
เอา
เตรียมเครื่อง
เมื่อวานนี้ ลุงเฮิมไปหาหมออยู่โรงเรียนแล้วก็พาไปกินข้าวปุ้น แล้วก็ เราบอกว่าสิพาไปซื้อเกิบแล้วก็แล้ว มีชะม้อย
มื้อนี้ตอนนี้จักโมงแล้วตอนนี้
หมดดึง
ฮะ บ่ายโมงบ่าย2 โมงเนี่ยเนาะ
เลย
อ้าวจะว่าเพิ่นไปทางอื่นเพิ่นยากบ่จักอยู่นี่เนาะ โอ้เพิ่นว่าสิพาเจ้าไปซื้อเกิบ
เลย
กับเสื้อซั่นบ่
บ่กับกระเป๋า
กับกระเป๋า
เลย
อ้าวเจ้าเลยแต่งตัวถ่าย แต่จักโมงนะล่ะ
เจ็ด
แต่7 โมงเช้า
เลย
บ่ได้ไปฮอดโรงเรียนเลยมื้อนี้เนาะ
บ่
พี่น้องเอ้ย เอาเด้อเนาะไผรับผิดชอบนี่
บ่ได้ไป
<laughs> เฮ็ดเด้นี่ อ้าวผิดหวังแล้วมื้อนี้หลาย เฮ็ดจังได๋ใช่ <laughs> เออ เพิ่นบ่ได้มาแล้วเนาะแต่งโตแต่งหยังว่าสิเตรียมโตกำลังว่าสิลุงว่าสิมารับเนาะ
โดย
ท้ายรถ
มีจะม้อย
มิดชัยม้อย เอาบ่ต้องเสียใจน้องละ บ่เสียงมีมาของมาเซอร์ไพรส์อีดอกมื้อนี้เด้อ เอาอยู่บ่
เอา
อ่ะบ่หลาย บ่หลายแต่ว่ามันก็ อันนี้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันแต่ว่าพาบ่เชียงไปเบิ่งตลาดเจ้าก่อนตลาดผักก่อน อยู่ในสวนไป เป็นนี่ได้เนาะได้ขายจักชุดแล้วนี่
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขาย
มีแต่กิน
มีแต่กิน โธ่เนาะ โดย <laughs> เลย รู้สึกว่าช่วงนี้ก็ อยาก พร้อมแน่เนาะมันยังจะมิดยังอันนี้ ฮะ
มัน
มิดมันต้นบ่
เลย
อ๋อเอาคือมาวางไว้แบบนี้ล่ะ
ตากแห้ง
พี่ผักหอมเนาะมัน พอใช้เจลเลยเด้นี่เนาะ โอ้มีผักหยังผักหญ้านี่ล่ะ
ผักกาดผักบุ้ง
ผักกาด
มะเขือ
มะเขือ
ผักหอม
ผักหอม
มะถั่ว
ถั่วอีก ใช่ใช่คือบ่เห็นใช่ มะถั่วอยู่ใช่นี่ ฮะ อยู่โชนนั่นเนาะ
เลย
มาบัดนี้เห็นแต่ข้างมะถั่วกับหมากฮอดบ่มีบาด
กินเบิดแหละ
เนาะไปเบิ่งก่อน โอ้นี่งามเฮงอันนี้เนาะ ป้า ใบหนึงนี่คือโอ้ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยอ๋อหันเพิ่นปิดหัวไว้อันนี้เนาะ
ยันงัวเขา
ป้าดูมีแต่อัน กินซั่นบ่เจ้าบ่นะ
โดย
บ่พอสิได้ขายเนาะ
โดย มีแต่หมกถั่วสั้นหมกถั่วยาวเริ่มเบิดแหละ
กินได้บ่นี่
ได้
บ่เบื่อบ่
บ่
ใช้ ไปเลาะไปเบิ่งทั้งวันอยู่หั่นมันมีหมากใหญ่บ่หมากน้อยก็บ่กินแล้วอะเดี๋ยวมันสิ
หมักใหญ่ดิ
ให้มันใหญ่ก่อนจักหน่อยใช้มาเบิ่งอยู่หั่น ซิมจากต้นเบิ่งอยู่ เฒ่าแล้วนั่นน่ะ จนเหี่ยว โอ้
<laughs>
โหหมากถั่วต้นเหี่ยวต้นเฒ่าอันนี้ โอ้ยเขี้ยวนี่ก็ ติดแข้วแล้ว น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โอ้ ใช้บาทนี่ สิได้ชิมอยู่บ่นี่ชิมจักหมากหนึงแน่ ฮะ
หมกถั่วยาว
ฮะ
เด้หมกถั่วยาว
ใช้ บ่เบื่อบ่
บ่
กินเข้าไปน้ำลายปุ๊บโอ้เฮ็ดได้นี่ ฮะ
กินเยอะ
ฮะ
กินแล้วเนี่ย
บ่ได้ฉีดยาบ่
บ่
ชัวร์ได้หลาย ใช้บ่เชียงชิมมึงดู ตำนี่แซ่บได้หมึกถั่วอันนี้เนาะ อืม อืม พี่เขียวเนาะ <laughs> อ่ะโอเคเนาะนี่เนี่ยเบิดได้พี่น้องบ่ค่อยมีมากปานใดเนาะ รู้สึกว่ามันบ่ อันนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าก็พอได้แก้ งานนี้ครอบในครัวอยู่ดอกเนาะ
เฮาก็ อยากได้ข้าวกับเกิบใส่เฮากับกระเป๋า
ไปละอาญาออกก่อน
เกิบเฮาบ่มีใส่ไปโรงเรียนเด้
เอาเกิบมันนั่นเจ้าขาดบ่
บ่มันเสียมาคาบไปล่ะ
แหน่วะ เห็นได้ฉบับนี่
ใส่เกิบสีดำๆนั่นก็
ใช้อันเกิบใช้อันเจ้าใส่ไปโรงเรียนใช่
เอาไว้บ่
คือว่าเอาไว้เป็นที่ใดมาเบิ่งอยู่
ใส่กับมันหมดมัดเกิบ เกิบแล้วใส่แล้วก็หมดมัด
ใช่แล้วก็มึนมัด มึนมัดนี่คือแบบใช้แบบบ่สะดวกสบายเห็นบ่
เลย
เอ้ยเอาออกมาพี่ละ มาเบิ่งกระตูบพี่ ใส่อันนี้ไปแต่ละมื้อนะเนาะ
เลย
แต่ว่ามันมึนมัดซะบ่จะว่านะ
เลย หมดมัด
มึนมัด จะเจ็บตีนได้นี่เนาะ
เลย
มันแข็ง
มันบ่ล้ม
บ่ลมพอดีบ่กับตีนเจ้า
อยากพอดีแน่ มันหัดทางอันนี้มันแหละ
หัดชนท้ายพี่บ่
เลย
เนาะ เอาซะเอาไว้ก่อนน้องล่ะ
คือของค่ายให้มื้อนั้น FC เพิ่นมาซองคนเห็นเลย
โดย
เพิ่นมาแต่หมก
เอาซะนั่งอยู่นี่กระตุบนี่ก่อนนี่ติ๊บเข่านี่ได้หยังกินมื้อนี่ ฮะติ๊บเข่าใหญ่แท้นี่
ฮะ บ่แม่นติ๊บข้าวเฮา
ฮะ เอาช่างว่าแท้ติ๊บเข่าไปซะ
ติ๊บข้าวป้า
มีเข่าอยู่บ่
มี
มีอยู่บ่ ถ้ามีแล้วก็พายเมื่อได้พี่น้องเอ้ยโอ้ไม่ยังนะคือเห็นเป็นตีนเป็นยัง
กระปู
เฮ้ยเบิ่งไง โอ้กระปูพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไว้เอาไว้ว่าขโมยของเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> เนาะ นั่งเศร้างอยพี่น้องเอ้ย ผิดหวังมื้อนี้เนาะ โอ้ยแต่สงสารแท้พี่น้องเอ้ยจ้าแหละนี่เนาะเอาบ่เป็นหยังเด้อ นั่งอยู่นี่ก่อนบ่เชียงมีแนวเสือไฟอยู่ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย เอาไปน้องเล่นเกมน้ำก่อนอย่าเผาหันมาเด้อ เอาเนาะ เอาบัดนี้1 2 3 <laughs> เฮ้ยบัดนี้ เฮ้ยมันคือหยังอันนี้
ปึ้ม
โอ้พี่น้องเอ้ยเอา ฮับเอาล่ะ
ใจเด้อ
เอาเบิ่งก่อนอันนี้นั่น มันสิมีแบบว่า ตัวนี้แบบเขียนตัวนี้เด้อ
โดย
แบบเล่มคือเจ้าเขียนทั่วไปเนาะบ่แซงซื้อมาให้2เล่มมาละ ต่อมาบัดนี้ตัวลุ่มเย็บมาเบิ่งอยู่ฮะมาเปิดเบิ่งอยู่ เด็ดเปิดไปอีก นี่พี่น้องเอ้ยมี1 2 3ไล่ไปเบิดเลย
10
นี่มีสระนี่มีช่องให้เขียน เนาะหรือว่าเป็นรูปลายแบบ อันนี้เล่มตัวนี้น่าจะเป็น นี่เห็นบ่นี่ภาษานี่ นี่แบบฝึกเขียนตัวนี้นะ
ตัวโมแมว
แบบฝึกเขียนแบบว่า สำหรับคนที่ยังเขียนยังบ่ทันไล่แต่เพิ่นมี แบบมาให้เขียนตาม เนาะเอาเป็นอีกเล่มหนึง คือกันบ่ล่ะ
บ่
ใช้เอาไว้คุณหาเอาเล่มตัวมาเบิ่งอยู่ นี่มันคือหยัง ใช่ นี่อันนี้เป็นรูปวาดรูปเด้ออันนี้เด้อ
เลย
ไก่นี่เจ้าสิลงสีหยังก็ว่ากันไปเนาะ
สีแดง
แต่ว่าสีบ่เชียงบ่ได้ซื้อมาให้ซ้ำพี่น้อยสีเจ้ายังอยู่บ่
ยังบ่ครบ
เอาลองเอาสีตัวอื่น ลองวาดไปก่อนเนาะ นี่แหละตัวอย่างเพิ่นก็มีนี่งูนี่ งูเจ้าก็ใส่สีไป ก็วาดไป โอ้ ว้าโต
ยนต์ก็มี
ฮะ
ยนต์ก็มี
มียุนอีกโอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่า
ปลาฉลาม
อัน เล่มแบบซี่นี่เคยเจ้าเคยได้อยู่บ่ล่ะ
บ่
บ่เคยได้แบบนี้นะเนาะ
โดย
ส่วนหลายนี่สิมีแต่เล่มแบบว่า แบบเขียนแบบนี้เนาะ
ไม่ยัง
เห็นบ่ ตัวนี้มีสระได้พี่น้องเอ้ย คักบ่ล่ะ
คัก
อันนี้เลยเอาไปเชียงเอามาให้ฝึกหัด วาดรูปแล้วก็เขียนด้วย สระนำสะกดภาษา เพิ่นมีแบบมาให้เลยเนาะ โอ้คักแล้วบัดนี้เนาะเอาไปให้หมู่โยงเฮียนเบิ่งนี่ว้าย หมู่สิญาติเอาเลยนี่เนาะ
บ่ยาก
เอาเก่งๆบัดนี้ เอาไว้ก่อนน้องลาบัดนี้ มาเบิ่งชิ้น ของสุดท้ายบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่นั่ง
ชิ้นของสุดท้ายอยู่ในกระเป๋านี่ เขียนจะว่ามันหยังบาด
บ่ฮู้
ฮะ เอาลองทายเบิ่งอยู่หาละลองทายเบิ่งอยู่
บ่ฮู้
เอาลองทายเบิ่งจักสองเทื่อเอา
ขนม
จะกินแต่ขนมแท้
ว้า
เดี๋ยวเด้อเอาเดี๋ยวเชียงสิบอกก็ได้ โอ้ยคือลมหนาวแท้เด้มื้อนี้เนาะ ลมหนาวแท้มื้อนี้ ประมาณนี้เอาจะสะกดมาเลยบัดนี้จะว่าแม่นหยัง
ส่ง
ฮะ ให้ตอบอีกทีนึงคันตอบบ่ได้นี่บ่ถึงบ่ให้ได้
ส่ง
ส่งบ่
โดย
ชัวร์ จักเปอร์เซ็นต์
ลาย
หลายเท่าไรหลาย
10%
10% โอ้โห โอ้ยพี่น้อง เอาจะว่าส่งเนาะ
เลย
มาสาพี่น้องทำเพิ่น ตอบถึงหนึ่งได้เลยเนาะ หนึ่งสอง
หยัง
ใช่แม่นบ่
คือมีมิกนำ
อ้าวบาทนี่พี่น้อง
<laughs> จบมามีมิก
เอาเสลยมากะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเป็นทรง
เด้อขอบใจเด้อ
กับเสื้อ เป็นเสื้อกันยาวหรือว่าเสื้อ กันหนาวเนาะมื้อนี้ก็มันหนาวเด้อพี่น้องเอ้ยต่อไปนี่ยังหนาวเด้อ อันนี้เป็นซอวาดเด้อ
โดย
นี่เป็นแท่งอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ซอวาดนี่แต่มันมีอีกตัวเล็บหนึงมาเบิ่งอยู่ฮะ อันนี้เป็นห้องหยังซะนี่
มิก
มีเขียน ตัวนี้ก็คือกันนี่ผู้เชียงชื่อให้สองอันเลย
สาม
สามอันผู้พี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ เอาบาดนี้ ใส่เสื้อให้บ่เสียงเบิ่งนี่
หื
พอดีอยู่บ่
พอดี
อ่ะ ทบใส่เบิ่งอยู่ เบิ่งไม้มาพี่ก่อนก็ได้ล่ะ เอา ถอดเลยก็ได้ <laughs> อ่ะสักครู่พี่น้องเอ้ยให้ทางน้องสายบุญเฮาใส่ ทดลองเสื้อก่อนเนาะ เพิ่นใส่เองพี่น้องเอ้ย
พอดี
เอาบาดนี้เนาะขนุกขมุมพี่น้อง <laughs> ปาโถ
พอดีเลย
เอาใส่กางเกงก่อนบาดนี้ มันเป็นผ้านิ่มได้นี่ผ้ากันหนาวได้นี่เห็นบ่ ลองใส่เบิ่งอยู่ส่ง ใช้ข้างหน้าข้างหลังอยู่ใช่ล่ะ
ใช้ซ่อนกันได้บ่น่ะ
โดยอ่ะสบายดีเด้อทางแม่ตู้พุ่นเนาะ
เออสบายด
พี่น้องเอ้ยี เอาเสื้อผ้ามาสะพายเพิ่นมื้อนี้
โดย โดย
ใช้ทางหน้าทางหลังอยู่ใช้บัดนี้
เบิ่งเบอร์มัน
<laughs> มันบ่ได้มีป้ายว่าเบิ่งค่ะ
มีติมันก็มีทางหลังเรา
ใช้เบิ่งใช้ มีเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยบานสมบ่แม่นว่าอีกแล้วดิเนาะเอาเนาะใส่ทางใดก็ได้ใส่แบบนี้นี่
นี่
ได้อยู่
สบาย
เลย
<laughs> อ่ะลูกยืนใส่จับดีมึงอยู่ฮะ
ลูกยืนลูก
ศพมันก็ใหญ่กว่าคน
ก็พอดีแหละกับโต
เนาะเริ่มมือเจ้าสิใหญ่เลยได้นี่
น้ำมือจะเป็นสีใหญ่เลย
เจ้าสิไปเอาน้อยโธ่หรือว่าเจ้ายังบ่อยากเฒ่าบ่
พอดีค่ะ
เห็นบ่หาใช้วันไง
บ่ใหญ่พอดีพอดี
มันคืนอีกช้ำฮะ
ยังสิเคินอีกแล้วยืดขึ้นไป
<laughs> หันดีพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งบัดนี้ หยิบไม้ก่อน ใช้ลองยืนเบิ่งอยู่ฮะ ลองยืนเบิ่งก่อนคักอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ปาตู เข้ากันคักบัดหยังบ่เนาะกับคนสีสันพี่น้องเอ้ยเสื้อสายลุง สีชมพู เนี่ยมีอัน ให้ของเล่นน้ำนี่มีตุ๊กตาอีกเนาะ
<laughs> มันลิ้นบ่ได้
<laughs> ดินบ่ได้บ่ ดินในเสื้อดีแล้ว
<laughs>
<laughs> เนาะ ฮะเป็นได้อุ่นอยู่บ่
อุ่น
อุ่นๆได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะใช้ลองหันหลังมาเบิ่งอยู่ นี่นี่ สีชมพูเข้ากับคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย <laughs> แบบว่าเพิ่นแต่งเครื่องถ่าลุงเพิ่มได้ค่ะ
งามเนาะ แม่นอยู่เพิ่นเว้าอยู่กินนี่โอ้ยผิดหวังแล้วเพิ่นว่า ดีแต่ว่าบ่เชียงซื้อไผ่เพิ่นตัวนี้เนาะ
โดย
บ่ต้องผิดหวังดอกวันนี้ล่ะเด้อ
โดย <laughs> ไม่น่าใส่
ใช่ตัวนี้แล้วบาดนี้
มีแต่เฮาสิเอาปึ้มอันนี้แหละไปเขียนหนังสือ
กล้อง น้องเตี้ยไว้หน้าใส่กล้องนั่งให้ดีนะ
<laughs>
เฮาบ่มีปึ้มเขียนหนังสือ
เตี้ยเตี้ย แม่นั่งให้ดีเพิ่มเขียนกับเบิดได้เพิ่นกะ
เลย <laughs> พอดีแลนี่ซื้อมาให้เพิ่น2เล่มแล้วก็เป็น พวกหนังสือสะกดภาษานำ มีอยู่2เล่มแล้วก็เป็นมิกเป็นซอนำหั่นแหละเนาะ
เขียนท่าซ้ำเพิ่นว่า FC เพิ่นว่าเบิดเดือนเพิ่นมาอีก
หนึ่งสอง สาม
โอ้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาอยู่มื้อนั้นกะ
สี่ ห้า หก
เนาะ
เจ็ด
เพิ่นมาถามหาลุงของเชียงบ่ได้มา
แปด เก้า 10 11
เบิ่งซะ
สอง
ผู้เสียงเอาอยู่บ่ขนมบัดนี้
สาม เอา
เอาอยู่เนาะ เอานับไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้หลานใส่กล้องเร็ว
ได้17
<laughs> 17
17ใบ
เอาบาทนี้พี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี่ก็เอาขนมบาทนี้เนาะป้าดูอะไร
ขอบใจเด้อ
คือว่าเป็นหวัดเนาะ บ่กินหลายเด้อให้เป็นหวัดเป็นไอกันเนาะ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คือว่ายายังบ่ทันได้กินอยู่บ่
บ่มียากิน
มาเดี๋ยวอันไปเชียงสิไปเบิ่งยาในรถมี อยู่พี่น้องเอ้ย นะเนาะเป็นได้ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
โอ้ยเนาะบ่ได้มาหานานนี่ก็ ผิดหวังแน่แต่ว่าสมหวังมื้อนี้เนาะผิดหวังกับสมหวังถือว่ามาพบกันมื้อนี้ <laughs> ฮะโอเคชาน้องหล่ะเนาะ ตั้งมุกตั้งใจเด้อ
โดย
บ่เชียงเดินทางก่อนไหนบัดนี้เนาะ
โอ้ยโอ้ยอวยพรให้เพิ่นแม่ดุ
ขอบคุณเด้อบ่าวเชียงที่ซื้อปึ้มแต้มรูปแล้วก็ปึ้มเขียนลิ้น กับขนมให้ และก็เสื้อกับส้งให้อยู่ดีมีแรง
เสียงงามๆเนาะ
ให้สุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยสาธุ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะฮะบาดนี้ จังว่ากันบัดนี้เนาะบ่เสียง ไปก่อนบัดนี้เด้อมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวเข้ามาใหม่เนาะ
โดย โดย
นะน้องล่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่
สบายดี
สบายดี
โอ้เสียงเปลี่ยนเนาะ
แม่
สบายดีแบบคล้ายๆน้ำเสียงคือทางเวียง
แม่น
เนาะ
FC เพิ่นมามื้อนั้นน่ะเพิ่นบ่ได้เว้าลาวเพิ่นเว้าไทยเบิดกับ FC เพิ่น
บ่ว่าหรอกล่ะ
เพิ่นเว้าไทยเบิดเลยเด้อ FC เพิ่นน่ะ
มื้อใด FC มาน่ะ จะหึงน่ะบ่ทางพี่น้องฝั่งไทยมาหา
บ่ได้เฮิงสี่มื้อ
บ่
เนาะ
เพิ่นบอกว่าเบิดเดือนเด้เพิ่นสิมา
บ่ 7 มื้อ
โทรหาบ่เสียงนี่เด้อคันเพิ่นมาหาบัดนี้เด้อ
โดย มันบ่มีเบอร์
<laughs>
จื้อ
อยากได้ยินภาษาอยากได้ยินทางอัน
อย่าบังไหมผม
น้องสายบุญเว้าภาษาไทยนะนี่พี่น้องไอ้พูดไทยนี่เนาะ โอ้เนาะโอ้เพิ่นเว้าไทยนี่แตกกับโคบเลยนี่เนาะ
ให้บ่เสียงบังดู ว่า เฮีย
อ้าวบ่มีเบอร์มันสิโทร
ให้บ่เสียงบังดูก็ตุ๊กตาใหญ่ เพิ่นซื้อมาแต่
<laughs>
ใช่ตุ๊กตามึงอ่ะ
เมืองไทย
เทิงเรือน
อยู่เฮือน
หือ
เบิ่งเด้อ
เอาว่า
โดย
ใหญ่
เป็นของขวัญทั้งผู้ใหญ่มาให้บ่
แม่นเพิ่นอันแบบว่าเฒ่าเติบได้เพิ่นน่ะก็สองคนผัวเมียได้
เพราะว่าตุ๊กตานี่บ่เสียงเคยเว้าอยู่ได้พี่น้องเอ้ยว่าทางเพิ่นอยากได้ แต่ว่าทางบ่เสียงบ่มีโอกาสเนาะ
เพิ่นก็ เว้าอยู่ว่าทักมาเลยๆค่ะลุงเทิมกับบ่าวเสียงนี่จังไรน้อเพิ่นน่ะคือมิตรสมัยน้องใจบุญเฮาโลดคือเงียบเพิ่นว่า
<laughs> โดย
เบิ่งสิมาเบิ่งก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นน่ะบัดเดือนเพิ่นสิเอาเป็นปึ้มเป็นมีดเป็นโซ
เพิ่น โดย
เอาเข้ามาให้
ถือว่าอันเพิ่นบุกมาเยี่ยมถึงถิ่นเลยนี่เนาะ
มาเลยจนฮอดพี่เลยเพิ่นก็นั่งอยู่ในโต๊ะนี่โต๊ะไผน้อชื่อให้นี่เพิ่นนั่งงามแท้ลุงเฮิมโอ้ลุงเฮิมนี่เนาะมาป้าโต๊ะให้แล้วล่ะคือสมอยเลยเพิ่นว่า
ปาโต <laughs>
บ่ได้บ่ได้เพิ่นนะ
เลยเนาะ ผู้พี่น้องเอ้ยมาเลย โอ้ ใหญ่กว่าฮอตคนบาทนี่ ว้าโตเนาะ โอ้ยงามนี่เนาะอันนี้เนาะ
เพิ่นเอามาสามโตลูกเพิ่นทักมาเพิ่นให้เอากลับคุณไหนอาจจะ FC ที่แม่นอยู่มุกบ่อยู่ไสบ่ฮู้ เพิ่นลูกสาวเพิ่นให้เอาน้องเตี้ยนี่เมื่อ
เลย
เอาหวบทางนั้น
ไปละมานั่งพี่ก่อนสะเนาะเบิ่งน้ำกันอีกจักหน่อย
นางปีหน้าใส่ลูกอุ้มกระตุ้นปีหน้าใส่
ว้าโธ่เนาะบักใหญ่งามนี่เนาะนี่ โว้ เอาพี่น้องเนาะถือว่าอันเพิ่นเป็นคนอยู่จังหวัดใดเอ่ย
เออ เพิ่นบอกแต่ว่าเอื้อนี่ลืมเพิ่นบอกว่าสิบ่ไกลดอกเลย
มุกทหารนี่แหละ
เอาอยู่มุกดาหารนี่บ่
ที่มุกทหารนี่แหละ
สิแม่นติของนายเพิ่นมาไหว้ธาตุแล้วเพิ่นโทรหาลุงเฮิมอยู่เด้ลุงเฮิมว่าขึ้นเหนือ
โอ้โดย เอาซะคันเพิ่นมามื้อหน้ามื้อในบอกบ่เสียงหน่อยเด้อ
โดย
สิมาต้อนตุ๊กตาคือกันได้บ่เสียงกับพี่น้องเอ้ยอยากได้มื้อฝากทั้งเอเบลคือกันได้นี่เนาะตัวใหญ่ชับ
เขาเสียก็อยากได้เนาะ
อยากได้แต่บ่มีเบอร์โทรเนาะ ได้สิให้ดอก
เอา โดยคันได้หลายตัวแล้วแบ่งบ่เสียงหน่อยเด้อ
โดย
<laughs> เอาซะเนาะกลับก่อนบัดนี้เด้อล่ะเด้อ
โดย
เอาสบายดีเด้อเอา เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย ทางนั้นนำเด้อเนาะแม่ตู้พี่น้องเอ้ยผู้เนาะทางนั้นก็ครัว
โดยสบายดี อยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัยโดยโดย
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะคนกุ้มกุ้มพี่น้องเอ้ยผู้ เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงปลายแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงกะสิออกไปกินข้าวกินน้ำคือเก่าคือเดิมเลยเด้อพี่น้องเนาะ ลาพ่อแม่พี่น้อง FC กันไปก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะวนเวียนมาเยี่ยมมายามทาง น้องสายบุญเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะเสื้อผ้าเป็น เสื้อผ้าหน้าแพรกับทางอุปกรณ์การเรียนพี่น้องเอ้ย ผิดหวังแน่แต่สมหวังมื้อนี้พี่น้องเนาะ จังไดก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมเป็นกำลังใจให้ ทางหมู่เสียงและก็ทางทีมงานเฮามื้อนี้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะสบายดี